อันนี้พร้อมบวงสรวงเลยแหละนี่ โอ้โห แน่นเอียดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ แน่นมากๆ มันเป็นเงายาย เดี๋ยวยายจะออก ออก ออกจากเฟรม ยายจะออกให้มันไม่มีเงา นี่นะคะ ใครจะดูองค์ปู่ตอนนี้ อ้าว ดูเลย นี่นะคะ ยายลืม เห็นไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยว ซูมใกล้ไปเปล่า เดี๋ยวเอาออกแป๊บนึง ถ้ามันใกล้เกินไป เอฟ ซี ก็ เพราะว่ายายซูมเอา โอเค แคปเลยนะคะ เอฟ ซี แคปเลยนะ อันนี้ภาพสูงนะ ไม่ใช่ภาพต่ำนะ ภาพสูงแคปเลย ใครจะแคปก็แคปเลยนะคะ โอเค ลงแล้วลงแล้วเมื่อย กล้องมันหนัก ไม่ใช่หนักกล้องแล้วหนัก หนัก หนักครับพ่อแบงค์ แคปได้ไหมคะ เอฟ ซี แคปได้ไหมคะ เมื่อกี้ตอนยายยกสูงนะแคปได้ไหมคะ เอาแบบได้เศียรหลวงปู่ด้วยนะคะ ไปว่าแล้วก็ไป เดี๋ยวยายจะพาไปส่องอีกมุมหนึ่ง มุมที่แบบถูกใจนะคะ ไปส่องอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่มีรูปหัวใจ โอ้ยสวยงามมาก ทำไมสวยขนาดนี้เนาะ ดอกไม้นะคะ สวย สวยถูกตาถูกใจนะคะนี่ เขาก็องค์ปู่พอดีเลยนะคะนี่ นี่นะคะ ก็จะพาไปส่องฝั่งนู้นนะคะ ลอดองค์ปู่ แม่ออฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยาย
ลงแล้วเหรอแม่
ลงแล้วนะคอย
กินข้าวยังนี่
สองโมงสิบสองนาที
กำลังจะลงแล้วนี่
แล้วแต่ยายบอก ยังไม่ได้กิน
จะให้ส่องหัวใจก่อนจะลงแล้ว จะกดเอาก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยายก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ